ไป ไปร้านกาแฟไม่เปิดวิ่งวนกลับ
เลย ดีเลย พร้อมครับ
ป๋า พร้อม
พร้อมครับผม
อ้าวพร้อมไป
แม้ว่าครั้งแรกในชีวิตก็จะสู้ครับ
<laughs> คิดว่าไหวไหม
ไหวครับ
ไหวแล้ว
ครับผม
อ่าไหวก็ไหวไปครับติดตามดูว่าผลงานเราจะออกมาเป็นแบบไหน
ครับผม
ทริปครึ่งวันครับออกบ่ายครับออกบ่ายเข้าเย็นเนาะ
ครับ
อ่า เราจะไปนับตัวปลา อ่าหรือเราไปเก็บพวกเดี๋ยวไปดูกันว่าปลาเนาะ
ไปอ่อยไปอ่อยไปอ่อย เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
<laughs> อ่า เอาอ่อยแล้วได้ปลานะอ่อยเลย
ครับ
แสดงว่าเราต้องอ่อยใช่ไหมเนี่ย ถ้าเราไม่อ่อยเราไม่ได้ ใครจะเสียสละ
ไปครับสนุกสนานครับ
เรามา
มาดูครั้งแรกของป๋า
สองตัวครับ
นี่สองตัวนี่ อันนี้นี่หันมาทางนี้ป๋าหันมาทางนี้เป็นไงครับครั้งแรกเป็นไง
โอ้ ครั้งแรกในชีวิตครับนี่ตกปลาได้สองตัวทีเดียวครับโอ้โหประสบการณ์ใหม่แล้วครับผม เรียบร้อย
เอาวางคันป๋าวางคันปลดปลาครับ
ในที่สุดความสำเร็จก็เกิดขึ้นแล้วครับ ไหน
เออ นี่ไงป๋าใส่ในถังนี้ก็ได้ครับ
โอเคครับผม
อ่าเลี้ยงเป็นไว้ก็ได้กลับบ้านเราจะได้สดๆโอเคครับป๋าประสบป๋าบอกมาเปิดประสบการณ์ครั้งแรก
นี่นะครับ ประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตแล้วครับ
อืม ครั้งแรกก็ตื่นเต้นทุกครั้งเลยป๋าไม่ว่าอะไรเนาะ
โอ้โหธรรมดาครับ
<laughs> พื้นอย่างเดียวป๋า กินแล้วของผมก็กินแล้ว ใหม่ๆก็แบบนี้แหละครับ
เริ่มรู้แล้ว
เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวจับ จับจังหวะได้แล้วก็สบายแล้ว แสดงครับ ป๋าบอกว่าอยากได้ไส้แดงไปย่าง นะครับ ไส้แดงปลาเหลืองอลิซีอย่างนี้ประมาณนี้เนาะป๋าเนาะ
ครับ
โอ้ยป๋าจะเอาทุกไม้เลยไงหย่อนเป็นโดนหย่อนเป็นโดนน่ะ
สงสัยเนี่ยสงสัยแล้ว
เอ อ
สงสัยจะเอ๊ะมีอะไรจะทำให้เราติดใจหรือเปล่าเนาะนี่เนาะ
นานนานนานดูดิ เดี๋ยวบอกว่า เอาแล้วโดนอำแล้วเนี่ย
สงสัยจะมีอะไรทำให้เราติดใจหรือเปล่าเนาะ เอ๊ะอำเขาว่าไม่เคยมาตกหรือเปล่านี่ฮะ
เออหย่อนเป็นโดนหย่อนเป็นโดนน่ะ
ไม่โดนเลยโอ้
เอา เอารอลุ้นกับป๋าเขาครับรอลุ้นไป
มันก็เกิดขึ้นครับ
นะครับ <laughs> ดูครับป๋าเราเอาอีกแล้วหย่อนเป็นโดนน่ะ โดนแล้วผมอ่ะโดนหลอกแล้ว อยู่ อยู่เนาะ
รู้
นับหนึ่งนับสองนับหนึ่งนับสองเงี้ยนะ ไม่ได้กินข้าวหรอกป๋า
สงสัยเนี่ย
<laughs> กินอย่างเงี้ยป๋าไม่ได้กินข้าวหรอก เดี๋ยวสู้ป๋าเขาไม่ได้ แสดง อืมเอาใหญ่เอาใหญ่จับจับทางได้เอาใหญ่ป๋า
ความมันละ
เห็นไหมตกไม่ยากหรอกปลาทะเลตกง่าย สายแดงครับสายแดง เป็นไงป๋ารู้สึกยังไงบ้าง
โอ้สนุก ผมปกติผมไม่เคยตกปลา
<laughs>
ติดอย่างนี้ไง
เออ
พอครั้งนี้พอตกครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตที่ตกปลาทะเลมันเป็นอย่างนี้มันเกิดความมัน <laughs> เกิดความ
ติดสอง ติดทีละสองก็มีนะ
ติดทีละสองก็มีเอ้
<laughs> ในลุ้นเนาะ
โอ้ มันก็เลยเกิดเกิดความสนุกไปในตัวเลย
เออ
มันก็เป็นกีฬาอย่างหนึ่ง
เออ
แต่ถึงถึงมันตัวมันไม่ใหญ่มากแต่ว่า เราตกได้นี่เราก็ภูมิใจแล้วแหละ
เนี่ยปลากินครับปลาไซนี่แหละปลากินปลาไซแดง
นะครับหากิน ครับ เมื่อก่อนเราไปแต่ตลาด
ปลากิน
ปุ๊บปั๊บซื้อตลาดปุ๊บปั๊บซื้อตลาดตอนนี้ถ้าเราตกได้เองนี้โอ้โหสุดยอดเลยครับ
อืม หวานเจี๊ยบเลยตอนเย็นนะ
ครับผม
<laughs> อ่าลุ้นกับป๋าไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ขึ้นทีละสองตัวสองตัวนู่นน่ะป๋า
ทีละสองตัวโอ้
อ่า
ได้ทีละสองตัวสองตัวครับ
<laughs> แล้วบอกไม่เคยตกปลาแล้วบอกว่าตกปลาไม่เป็นด้วยไม่ใครจะไปเชื่อเลย เอฟ ซี ทางบ้านเราไม่เชื่อแน่นอน
ชุดนี้มาแรงจริงจริงๆผมไม่เคยตกปลาเลยครับปลาทะเลโดยเฉพาะปลาทะเลเนี่ยผมไม่เคยเลย
ถ้าไม่ได้มาเที่ยวทะเลนี้ก็ไม่รู้จักปลาทะเลเลยเนาะ
โอ้โห ไม่เลยครับไม่เลย
อ่า
เนี่ยมาลงลงเรือครั้งนี้เหมือนกันนะ
อ่า ครับ
ลูกบังคับให้ลงมาดินี่
เกี่ยวเหยื่ออ่าเกี่ยวเหยื่อบอกวิธีเกี่ยวเหยื่ออ้าวป๋ากินแล้วของผมอ้าวรุด
ครับ เกี่ยวเหยื่อเกี่ยวที่เอ่อตามันก่อนนะครับแล้วก็มาตรงคอมัน
อ่าอ่า อ่าอ่านี่ครับบอกวิธีเกี่ยวทีนี้ก็เกี่ยวเองเลย
พับมานิดนึงมาตรงคอมัน
นะครับ
ตามที่สายบอกนั่นแหละครับ
อืม
เพราะว่าครั้งแรกนะครับเขาบอกยังไงก็เชื่อทำตามอย่างนั้นเลยครับ
อ่า อืม
แต่ก็ได้ผลนะครับทุกอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปสรุปตอนเย็นว่าเราจะได้มากได้น้อยขนาดไหนนะป๋านะฝีมือว่าครั้งแรกนะทริปทะเลครั้งแรกเลยนะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวเราติดตามชมกันครับโอ้ขอยกทีละสองโดดลงไปแล้วครับ เดี๋ยวเอาเอาตัวนี้ขึ้นก่อน ตกง่ายครับใครที่ตกไม่เป็นต้องมาลองครับอ่าตกไม่ยากอย่างที่คิด นะครับ
ใครใครเคยดูคลิป เห็นคลิปผมวันนี้ก็น่าจะงงเลย
<laughs> ลงไปตะกี้นี่เอาอีก
โอ้ยลากมาแล้วครับ โอ้โห
เอฟซีทางบ้าน
อันนี้รู้ อันนี้รู้สึกจะดึงแรงด้วยครับ
เออ เอฟ ซี ทางบ้านเขาคงจะดูงงเลยตกไม่เป็นอะไรอ่านเอาอย่างเงาโอ้โหพี่ไอ้ไอ้นี่เลยอ่ะยังโปก็เลยอ่ะ
โอ้ปลาอะไรครับเนี่ย
เอาลากไปลากไป
โอ
โอ้้ย
ย มาทีเดียวสองตัวครับ
โอ้โห สองตัวอีกแล้ว
สองตัวครับผม
นี่แหละป๋าความหวังของหมู่บ้านอยู่ที่ป๋าแล้ว
มากันหมดแล้วครับ
เอาโดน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 เดี๋ยว เอาด้วยเอาด้วย อืม สนุกกับป่าเขาครับใครไปแคมป์ป่าบอกมือใหม่นะครับสักครั้งหนึ่งนะครับมาทะเลก็อยากอ่ามาเที่ยวทะเลก็เลย อยากออกมาลองตกปลาบ้างนะครับ เลยออกมาช่วงบ่ายกันนะครับตกทริปนี้ก็ไม่เต็มวันครับครึ่งวัน นะครับ ออกมาบ่ายนะครับไปตอนเย็นแล้วเข้านะครับครึ่งวัน อุ้ยผงสีขนใหญ่ขึ้นครับตกใจอะไรไม่รู้ปลาใหญ่มันไล่มั้ง เอาตี ไม่ต้องโดดน้ำนะครับ
ไปนู่นแล้ว
นู่นไปนู่นแล้วนู่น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  เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มามันไล่กินมั้ง ปลาใหญ่มันไล่มั้ง ตกใจอะไรสักอย่างถึงไหม โอ้นู่นไปนู่นเนาะไปไวเนาะ สายเหยื่อปลอมเราเราสายเหยื่อนะป๋า <laughs>
ไม่เป็น
น้ำจะไหลลงแล้วเนี่ยป๋า มาแล้วป๋าปลานิน
ปลาที่หลุดมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ
อะไรอ่ะ
ปลาอะไรรู้หลุดใหญ่เสมอ
อ๋อปลาหลุดเหรอ
ปลาหลุด
ปลาหลุดแล้วมันจะใหญ่ดิ ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
เขาบอกว่าเบ็ดถึงน้ำเมื่อไหร่ได้เรื่องทุกทีอยู่
ไอ้ยะ <laughs> น่าเด้อน่าเด้อ
ยะ
ตอนแรกๆกอดคันเบ็ดไม่ปล่อยเลยอ่ะนี่สบายเลยอ่ะ
นี่
เอ้ยปลานินปลานินไหนป๋า
อันนี้
นี่ยกขึ้นนี้ป๋า
นี่
นี
นี่ค่รับตัวแรก
ปลาหมอคางแดงเอ้ย
ปลาอะไรนะ
เล่นดิปลาหมอคางแดง
โมเมนต์
คางดำ
กลางน้ำ
โมแมน <laughs> ไอโซ่ครับไอโซ่หมูสี กินแล้วของผมก็โดนแล้วน่ะ โอ้ย กดกดไป ถ้าปลาเข้ามาหาปลากับข้าวครับสนุกสนุกกันนะป่าเนาะ อพอได้คลายเครียดบ้าง พักผ่อนบ้างมาเที่ยวทะเล เออ ได้คุยกับเขาได้บ้างครั้งหนึ่ง นี่บานินมาแล้วป๋า เออ แล้ว แทงมือครับใช้ผ้าจับกันมันแทงมือ กดคันจมอีกแล้วเนี่ยป๋า โดนป๋าล็อกหน้าล็อกให้ดี กดกดแรงๆอ่ะป๋าอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะโดนอีกแล้วเหรอ กัดเขี้ยวกัดคางเดี๋ยวกินข้าวไม่ได้นะป๋า <laughs> ปวดกรามนะอุ้ยแดงใหญ่แดงใหญ่ เข้ามาในเรือก่อนล่วง ป๊าดจับไม่มิดเลยป่าเอ้ย โบ เอา เอาโอ้ยปลานินไอ้แรงมันดีปะ
แรงดีมันดึง้พูดพูดพูดเลยมั้ย
โอ กดบูบบูบบูบหนาวโดนแล้วเนาะ ไอ้อดใจไม่ได้นะปลานินเนาะ มาแล้ว อืม เอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลย มือจิกมือจิกอดไม่ไหวเอาป๋าอย่ายอมหวดเลย อืมโดนโดนเอาโอ้โห จับข้างบนก็ได้ป๋าล็อกข้างบนอ่ะครับเออนั่นแหละมันจะได้มีแรงขึ้นมาอีกครับ เข้ารักแร้เลยด้ามมายาวเข้ารักแร้เลยเอาแล้ว นะเตรียมตัวซื้อคันใหม่ให้ป๋าเลยนะ
โอ้อันนี้เล็กไปแล้ว
<laughs> วงการนี้เข้าแล้วออกยากนะป๋า เออ
ตกกันตัวเลย
แล้วบอกนะ ยังยังยืนยันอยู่ว่าใช่ไหมตกปลาทะเลครั้งแรกใช่ไหมยังยืนยันอยู่ใช่ไหม
ครั้งแรกในชีวิตจริงๆครับ ผมบอกได้เลยว่าผมไม่ไม่เคยลงเรือ
โอ้โหตัวยังใหญ่สองตัวนู่นป๋าตัวยังใหญ่เลยเอาขึ้นมาลากขึ้นมาโอ้ยดีโอ้ยเอาขึ้นมาอีก
เอ้ายังมีอีกเหรอ
เอาอีกอีกเออ
เป็นทางนั้นด้วย
อุ้ยเอาขึ้นมาก่อนเดี๋ยวค่อยแกะ
เอาเป็นทางนู้นเลยนั่นน่ะ
เออ โอ้ย เฮ้ยไหนปลาทีอีกแล้ว โดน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  ใส่เอวหน่อยสิ เฮ้ยไม่ใช่เด้งอย่างนั้นใส่เอวก็พอ โอ้ยมีปลาเก๋าด้วยป๋าสองตัว ปลาทูปลาทูเอาฝั่งนี้ก็โดนเอา นะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เป็นไงล่ะ
เออใจเย็น เอาข้างหลังก็โดนเอาได้ยินเสียงแว่วๆมา โดนโดนโดน ช่วงเย็นครับสนุกสนานกัน ไหวไหมเรือวิ่งตามไหม <laughs> เอาเรือวิ่งตามไหม
หายเซลซะแล้ว
เอ้ย <laughs> ป๋าสู้เขาสู้เขา
โอ้ย
เรือวิ่งตามไหม โอ้ย โอ้ยยกโอ้ยมีเสียงยกยกลากมา ยกอืบ โอ
เอ้อโอ
ยปลาทูป๋า
้ สองตัว
เขาเรียกปลาทู
ประตูสองตัวเลย
<laughs> เห็นไหมมีน้ำหนักวะมันกดกดอย่างแรงเลยครับปลาหมูสีเนี่ยมันแรงดีจริงๆ อืม
ของเราไม่เข้าวันเนี้ย
อืม ไอ้ป๋ามันรออยู่ตั้งนานแล้วเนี่ยหย่อนปุ๊บกินปั๊บเบ็ดเหลือสามตัวเองนะ สากิน เบ็ดเหลือสามตัวเองเหลือกี่ตัวไม่รู้เนี่ย ปลานิลเปล่าไม่รู้ พาป๋ามาสนุก เอาเต็มที่นะป๋านะ ปลานินปลานิน สองตัว ตัวเล็กปล่อย เอาแต่ตัวบนครับอ่า เอาฝ่ามือนี่ เอ้ยป๋าโดน โอ้ยป๋าโดน ป๋าโดน ป๋าโดนนะปล่อยครับไม่ได้ใช้เอาป๋าอุ้ยป๋าโดน
โอ้
เปิดหมวกหน่อยสิ เปิดหมวกหน่อยสิ เอฟ ซี ไม่เห็นเปิดหมวกหน่อย อุ้ย
กำลังมัน
อุ้ย เป็นไงป๋าทริปแรก คิดเป็นอย่างที่คิดไว้ไหมปลาทะเลฮะ
โอ้ ติดใจปลาทะเลแล้วครับนี่ครับ
นะ โอ้ปลา ตัวใหญ่ๆเลยโอ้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 ยตกน้ำอายกหน่อย <laughs> ยกหน่อยมาทางนี้มาทางนี้
นี่ครั้
โอ ยนู่นหัวเรือหัวเรือยอมไม่ไหนนู่น
บ หัวเรืออ้าวหัวเรือเอาอีกแล้ว
อ่าเออยอมไม่ไหนน่ะยอมที่ไหนน่ะ วิ่งวิ่งตามไหมเรือวิ่งตามอีกไหม
เอาเรือวิ่งตามไหม
เออโอ้โห
ลึบ
ปลาปลาเรือปลาใหญ่กว่าปลานิลนี่กะ
ใหญ่กับปลานี่โอ้
เออ
ดึง
อะ อะไรนะ อือโอ้โห อุ้ย ไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
เอาเดี๋ยวไม่ทันเขา
มันแล้วตอนนี้
อยู่อยู่ อยู่อยู่อยู่ โอ้ยโอ้ย
อยู่ไหม
โอ้ย โอ้ย ขนาดออกบ่ายเนี่ยถ้าออกเช้าป่านี้นะโอ้ย โอ้ยมาแล้วป๋าปลาเก๋าด้วยโอ้ย้
โอ
โอ้ยเก๋าก็ใหญ่
ย นี่ครับปลาเก๋าครับตัวแรกของผมครับ
ป๋า ป๋าป๋าระวังนะป๋าลายอย่างงี้กินไม่ได้นะมันมีพิษนะ
เหรอ
มันมีพิษนะ
อ้าว แล้วทำไงล่ะครับ
พิษพิษพิษร้ายแรงนะลายลายอย่างเงี้ยนะ
เหรอ
เออเอาผ้าจับผ้าจับอย่าให้มันโดนนิ้วนะ
อ๋ออ๋อ
เออนิ้วงิกเลยนะ
โอ้ ไหนผ้าแล้วครับ
เออใช้ผ้าจับใช้ผ้าจับ เออเดี๋ยว
อย่าให้มันโดนผ้าไหม
เอาไอ้ผ้าจับเลยอย่าให้อย่าให้เมือกมันโดนนิ้วนะนิ้วหงิกเลยนะ เออ
<laughs> โดนไปแล้วโดนโดนไปแล้ว
อืมเอาเอาครีมปลดไปครีมปลด
อ่ะปลดแล้ว
เอออ้าวใส่ตะกร้าไว้ครับ
เอา ไหนว่าเป็นพิษ
เออ เอามันมีวิธีแก้อยู่
อ๋อครับครับ
ใบมะกรูดขิงข่าตะไคร้ใส่เข้าไปอ่ะหมดพิษอ่ะไม่เหลือ
อ๋อ เจอพิษเจอพิษเราเรียบร้อย
บีบมะนาวหน่อย
เออ
บีบมะนาวเปรี้ยวๆหน่อย
เออ <laughs> ยาแก้พิษของเราแรงกว่าป๋า
แม้มันจะมีพิษขนาดไหนเจอพิษเราเรียบร้อย
เออเจอขิงข่าตะไคร้หายหมดอ่ะ เรียกเก๋าลายตุ๊กแกครับ
เอาอะไรตุ๊กแกอีก
นะเอาอีกแล้ว เฮ้ยหุยเข้าแสงตะวันด้วยอย่างเท่เลยอ่ะช็อตเนี้ยโอ้โหอย่างเท่เลยอ่ะ
มาหล่อตอนท้ายไง
เออ แคปภาพไว้เนี่ย แจ๋วเลยเนี่ยโอ้โหลากมาแล้วป๋าเขาลากมาอีกแล้วลากมาอีกแล้ว
โอ้โหสองอีก
โอ้โห โอ้โห
ไม่เราไม่ยอมแพ้
สมการรอคอย
เราต้อง
โอ้ย ปลาสาก
ปลาน้ำดอกไม้
ยกขึ้นยกขึ้น เออสากบล็อกป๋าบางคนก็เรียกน้ำหน่อไม้
โอ้โห น้ำดอกไม้
จับต่ำๆหน่อย ตบตบปากให้ร้องโอ้ยเลย
โอ้ยหยอย
ฮะ
โอ้โห
ตบให้ร้องโอ้ยเลยอะป๋า
เหลือสองตัวครับ
เออเราร้องครับ <laughs> อ่า
โอ้ โอ้ยแล้ว
เมื่อเมื่อเมื่อกี้เจอปลามีพิษอันนี้ตบปากให้ร้องเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออเลือดสาดแล้วครับ
เลือดสาดแน่ครับดูฟันเลยครับดูฟันนี่ครับ
โอ้ยปลาสากบอกครับน้ำดอก้ไม้อ่ะสนุกสนุกป๋านานๆเจอกันที
โอ โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดครับ
เออ เต็มที่เลยเต็มที่เลย
ถ้าไม่เชื่อมาดูเองนะครับ
<laughs> นี่แหละใจยาหมอชิตคนมักม่วนละ
ว้าย
เบรกตึงๆเลยอ่ะโอ้ยเบรกตึงๆเนี่ย
เอาถอยถอย เออ โอ้นาโดนอีกแล้วเว้ย ขาด
ตกขาดเลย
ครับ
พี่วุฒิมาสับให้หน่อยพี่วุฒิ
โอ้
มาสับให้หน่อยครับผม
ตะขอเหรอ
เอาขอสับให้หน่อย
ไอ้ยะ วิ่งเรือตามไหม
วิ่งเรือตามไหม
แล้วว่าทีละสอง
<laughs> โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยป๋าป๋าปลาสากตามมานี่นี่นี่
โอ้โห
ยันเลยยันเลย
ปลาสาก
สักใหญ่ครับ
เออตาสากมันตามมามันจะกินในสองตัวนะ
ฮะ
ผมผมขาดไปแล้วครับเรียบร้อย เอาใหญ่เอาใหญ่เอาใหญ่ป๋าอย่ายอม
โอ้
ป๋ามาแล้วขาวๆสองตัวปลาทูอีกแล้วนู่น
อู้
นู่นนู่นนู่นโอ้โหเอาใหญ่เอาใหญ่
ของเรา
ป๋าปลาเก๋าเอาขึ้นมา
โอ้โหเจอปลามีพิษอีกแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โห
<laughs> บอกดิมันมีวิธีแก้อยู่
โอ้
เออวิธีแก้พิษมันมีอยู่
กลัวผมต้องใช้ผ้าจับแล้วกลัวมันมีพิษแล้ว
เออ สมุนไพรมีไม่กี่อย่างแล้วครับแก้พิษได้เลยป๋า
ใครใบมะกรูด อ่าครับเรียบร้อย
<laughs> เจอขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวสักหน่อยหนึ่งพริกสดสักหน่อยพิษตายเรียบ
เออเออ
อืมวิธีถอนพิษที่ถูกต้อง
พิษหายครับพิษหาย
<laughs> โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วอุ้ย
เก็บทีละสองโธ่ ปล่อยลงไปอีกนิดนึง
เอ๊ะไอคนไอคนตอนไอบ่ายโมงไปไหนแล้วป๋า ไอคนที่ตก
กลับบ้านไปแล้วครับว่าย
อ๋อ
ฮะไอไอ
ว่ายว่ายน้ำกลับไปแล้ว
ฮะไอคนไอคนที่มาตอนบ่ายโมงมันไปไหนแล้วอะ
มันว่ายน้ำกลับก่อนมั้ง
อุ้ยปลาทีอ่ะลุง
โอ้โหปาทีอีกแล้วกี่ตัว
ปลาทีครับ
ทีหนึ่งสองสามยกมา คันผมว่ามันจะสั้นไปสักหน่อยปะ
เออ
โอ้โห เนี่ยป๋า โดนโดนโดน อยู่วะยังอยู่ยังอยู่ โอ้ บอกใครเขาจะเชื่อในมือใหม่
โอ้โห
ไม่มีใครเชื่อแล้วมั้งตก
ใครก็เชื่อหรอก
ตกปลาขนาดนี้ <laughs> ในถังอีกอ่ะ
ตกปลาขนาดนี้โอ้นี่ อันนี้มันระดับเซียนแล้ว
เออยกทีละสองทีละสองนู่นแล้วบอกว่าตกปลาทะเลครั้งแรกใครจะเชื่อเนี่ย
โอ้
นู่นเอาขึ้นมาอีกแล้วนู่นปลาเหลือง
นี่
โอ้โห
อะไร อันนี้เขาเรียกปลาอะไร
ไอเหลืองกะลิซีครับ
ไอเหลือง
ใช่
โอ้
ปลาที่ถามมันทอดอร่อยนะป๋าเนื้อฟูดีนะ
เรากินเมื่อวานวันวันแรกไงครับ
เฮ้ยไออันนี้ไม่มีพิษอีกเหรอ
ไม่ทันแล้ว
อ๋อนึกว่ามีพิษอีก
ครับเล่นไม่ทันแล้ว
อืม ได้จริงเลย
เดี๋ยวปลาสะบัดปลาตกน้ำ <laughs> เล่นไม่ทันแล้ว <laughs> บอกอร่อยแล้วเล่นไม่ทันแล้ว
เด็ดไม่ทันละ
เอาไปตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่
ทำไมก็
เออ ตะวันแดงเลยครับยัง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 ไม่หยุดอีกยัง
ปลาซิวนะครับปลาซิว
<laughs> ยังกินอยู่ครับปลายังกินอยู่ ปลาซิวเหรอปลาซิวปลาสร้อยเหรอ
ปลาซิวปลาสร้อยครับผม
ซิวสร้อยแล้วครับโอ้โหซิวสร้อยครับซิวสร้อยกำลังจะขึ้นมาเอ้ย
โอ้ โห โอ้โห โอ้โหลากมายกโอ้โห
โอ้โหซิวสร้อยนะครับซิวสร้อย
ซิวบวกสร้อยครับ
ป๋าก็ไม่ยอมเหน็ดยอมเหนื่อยเนาะ
โอ
โอ้โห
้ยความมันมันเกิดขึ้นครับทุกอย่าง
<laughs> ทริปนี้เป็นครึ่งวันนะครับออกบ่ายนะครับ ออกบ่ายออกบ่ายครึ่งวัน
นี่ครึ่งวัน แต่เป็นเป็น
มาช้ามาช้าเอออันนี้ปล่อยครับ
เป็นครึ่งวันที่มีประสบการณ์ใหม่ๆครับ
อืม ครึ่งวัน
เกือบหมดเดียวแล้วครับ
ครึ่งวันก็มาครับมาถ้าสะดวกก็ออกครับอ่า ไม่พาออกไม่ได้เดี๋ยวป๋าร้อง
เอ้ย
<laughs>
ออกไม่ได้ยุ่งเลย
อ่ะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ตกปลายังไม่ได้ถ่ายรูปกับเขาเลยนะ
<laughs> ผลงานผลงานครึ่งวันของเราครับออกบ่ายครับออกบ่ายเข้าเย็นนี่ครับช่วงเย็น
เอาเอาใหม่ไหม
อืมอืมอืม อ่านี่ครับพอพอได้กินนะป๋าเนาะ
ครับผม
เป็นไงคลิปนี้เป็นไงมั่งรู้สึกยังไงมั่ง
โอ้สนุกครับสนุก
อ่า
ผมโดยปกติแล้วผมไม่เคย
ไม่ คิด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 ไม่ว่าจะได้ขนาดนี้ได้ไหม
ไม่ครับไม่ผมผมแค่
เพราะว่าจะเป็นครั้งแรก
จับเบ็ดครั้งแรกแล้วคิดว่าไปลงน้ำเนี่ยหาประสบการณ์เฉยๆไม่คิดว่ามันจะตกได้ขนาดนี้เพราะว่าจริงๆแล้วไม่เคยเลย
อืม
บอกได้เลยครั้งแรกในชีวิตครับที่ลงเรือตกปลาอย่างนี้
อืม ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายป่ะ
ไม่น่าจะใช่ครั้งสุดท้ายนะน่าจะมีอีกอยู่ครับเพราะมันสนุกครับมันสนุก
โอเคครับ
ครับโอกาสหน้าก็คงจะได้เจอ
นี่แม่แม่อะไรหรอกเพื่อนเราเช่าเรือไปนอนก็มี
อ๋อ
เออ
ไอคนที่เช่าเรือไปนอนเขา
เออเช่าเรือไปนอน
เราเราก็
ไปไหนไม่รู้ไอ้ตอนไอ้คนบ่ายโมงมันไปไหนไม่รู้
ว่ายน้ำกลับแล้ว
ฮะ
ว่ายน้ำกลับก่อน
ว่ายน้ำกลับครับ
ว่ายน้ำกลับไปแล้วเนาะ
โอ้
ว่ายน้ำกลับก่อนเลย
เออ
โอเคโอเค
แม่เสียดาย
เสียดาย
แม่
ไม่น่าพลาดโอกาสเลย
<laughs> ไม่เห็นโฉมหน้าเลยเนาะ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ได้ครับ โอเคเลยเนาะ
โอ้เอาไส้แดงครับไปย่าง อร่อยแต่ปลาปลาพวกนี้อย่าไปย่างมันจะเสียของปลาพวกนี้ต้องเป็นแกงส้มทอด
แกงส้ม
เอ้ยเอ้าไม่ใช่แมวเหรอ
แปะซ้ายคืนนี้ไง
ฮะ
ไม่ใช่แมวเหรอ
มันมันไม่กินแล้ว
โอเค
ลงรถด้วยรถรถรถถอยครับ
อืม ไม่เป็นไรครับ
เอ้าเต็มพอดี
โอ้โห
โอ้โหกระติกหนึ่งเลย
ฝีมือป่า
ไม่มีน้ำแข็งนะเนี่ย
ฝีมือป่า
ใส่น้ำแข็งไม่ได้เลยนะเนี่ย
นี่
เฮ้ยเรามีกระติกใหญ่อยู่ไง
นี่ ตรงหน้าปากทางนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปเอากระติกใหญ่ใส่